เรื่องราวของปัญหาราคายางพารา วันนี้ครับถึงแม้ว่าราคายางพาราเนี่ยจะมีการปรับตัวขึ้นมาเล็กน้อย ซึ่งหลายๆ คนก็มองว่าน่าจะเป็นไปในทิศทางที่ดี เพราะปรับขึ้นมาครับจาก 59 บาทมาอยู่ที่ 61 บาท 51 สตางค์แต่ต้องยอมรับครับว่าราคาที่ 61 บาท 51 สตางค์เนี่ยยังไม่สะท้อนราคาต้นทุนที่แท้จริงที่ 64 บาทครับ ส่วนทางด้านประธานหอการค้าจังหวัดสงขลานะครับก็เตรียมหารือเรื่องนี้กับที่ประชุมหอการค้าภาคใต้ครับสำหรับราคายางแผ่นดิบนะครับณตลาดกลางยางพาราอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาวันนี้ครับปรับขึ้นมาอยู่ที่ 61 บาท 51 สตางค์ต่อกิโลกรัม ซึ่งตอนนี้ครับต้นทุนการผลิตของเกษตรกรชาวสวนยางเนี่ยก็ยังขาดทุนเพราะว่าอยู่ที่ต้นทุนอยู่ที่ 64 บาท และก็เริ่มที่จะส่งผลกระทบกับเกษตรกรแล้วครับทางด้านประธานหอการค้าจังหวัดสงขลาคุณสมพรสิริโปราณานนท์นะครับก็บอกเลยครับว่าเริ่มกังวลนะครับกับสถานการณ์ราคายางพาราตกต่ำเพราะกระทบต่อภาวะเศรษฐกิจโดยรวมของจังหวัดสงขลารวมจนถึงจังหวัดภาคใต้ด้วยครับขณะที่การค้าขายในตลาดก็ซบเซาครับจึงเตรียมนำเรื่องเข้าที่ประชุมหอการค้าภาคใต้เพื่อหาแนวทางในการแก้ไขปัญหาระยะยาวโดยเสนอให้เพิ่มมูลค่ายางพาราและก็หาพืชเศรษฐกิจชนิดอื่นมาปลูกทดแทนยางพาราครับ